สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้า สำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดผัดผักบุ้งค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ใส่หมูสามชั้นนำเด้อค่ะเด้อ ผัดผักบุ้งค่ะ หมูสามชั้นผัดผักบุ้งค่ะ เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยค่ะ ผักบุ้งกำหนึ่งค่ะพี่น้อง 5 บาท แล้วก็หมูสามชั้นหั่นซอย พริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรส รสดี น้ำตาล ซอสหอย ซอสฝาเขียวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะ ตั้งกระทะเรียบร้อยนะคะ น้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดกระพริกกระเทียมให้หอมจ้ะ พริกกระเทียมเริ่มหอม เราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดหมูให้สุกเด้อจ้า ผัดไปเรื่อยๆ ถึงจนหมูสุก เราจั่งสิใส่ผักบุ้งเด้อจ้ะ นี่ค่ะ หมูสุกแบบนี้ใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้ะ ผัดผักบุ้งให้สุกค่ะ ผักบุ้งยุบลงก็สิเหลือหน่อยๆ พี่น้อง เหลือแต่หมูละบัดนี้ พอผักบุ้งเริ่มสลดแบบนี้เราก็ปรุงกันเลยจ้ะ ปรุงกันเลยนะคะ ผงชูรสจ้ะ น้ำตาลค่ะ <coughs> รสดีค่ะ น้ำมันหอยจ้ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำหน่อยก็เติมน้ำเลยนะจ้า ใส่น้ำนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชิมดูรสชาติอร่อยก็ตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะ หมูบักหลายเลยพี่น้อง โอเคค่ะ ชิมดูเลยค่ะ โอเคค่ะ เตรียมถาดของเรามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ เตรียมถาดมาเลยจ้า มาค่ะ เตรียมถาดมาเลยจ้า เทเลยเด้อค่ะ สามชั้นผัดผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับสามชั้นผัดผักบุ้งของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ